Zack Snyder ก็ได้ยกระดับโลกของซอมบี้ขึ้นไปอีกขั้นทำให้ผู้ชมเรียกซอมบี้ว่าเป็นตัวละครได้จริงๆครับ ตัวหนังเนี่ยใช้เรท R ได้อย่างคุ้มค่า เต็มไปด้วยความโหดของฉากแอคชั่นแบบเห็นเลือดเห็นเนื้อนะครับ ยิงเป็นยิง กัดเป็นกัด ตายเป็นตายครับ ตัวหนังยังมีช่องโหว่ใหญ่ๆในเรื่องของตัวละคร และก็ปมปัญหาหลายๆอย่างที่ไม่ได้ถูกใช้อย่างเหมาะสมนะครับ กลายเป็นภาพยนตร์แอคชั่นที่พอรับชมได้เพลินๆแต่ขาดมิติและเรื่องราวที่ให้พูดถึงหลังจากภาพยนตร์จบลงครับ Welcome to Filmment Podcast. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Army of the Dead แผนปล้นซอมบี้เดือด หลังจากการระบาดของเชื้อไวรัสซอมบี้ในเมืองลาสเวกัสนะครับทำให้เมืองถูกปิดตายและกำลังจะถูกปูพรมด้วยระเบิดนิวเคลียร์ครับ สกอตต์ วอร์ด ทหารรับจ้างมากฝีมือนะครับ ได้รับข้อเสนอที่ดีเกินจะปฏิเสธ กับภารกิจปล้นเงินจำนวนมหาศาลในตู้เซฟของคาสิโนแห่งหนึ่งในเมืองลาสเวกัสครับ สกอตจึงต้องรวบรวมทีมปล้นมหากาฬนะครับ บุกฝ่าฝูงซอมบี้สุดโหดเหี้ยม และคว้าเงินก้อนใหญ่ให้ได้ก่อนที่ลาสเวกัสจะถูกระเบิดเป็นจุณ ภาพยนตร์เรื่อง Army of the Dead แผนปล้นซอมบี้เดือด น่าจะเป็นภาพยนตร์ที่หลายต่อหลายคนรอคอยครับ เนื่องจากชื่อชั้นของผู้กำกับภาพยนตร์อย่าง Zack Snyder ที่มีผลงานประดับวงการมาแล้วมากมายนะครับ นอกจากนี้ยังเป็นการหวนกลับเข้าสู่การกำกับภาพยนตร์ซอมบี้อีกครั้งนะครับ หลังจากที่เขาเคยยกระดับความเชื่องช้าของซอมบี้ให้กลายเป็นผีดิบคลั่งวิ่งไม่มีหมดมาแล้วใน Dawn of the Dead เมื่อปี 2004 นะครับ คราวนี้ Zack Snyder ก็ได้ยกระดับโลกของซอมบี้ขึ้นไปอีกขั้นด้วยการสร้างสังคมให้กับเหล่าผีดิบใน Army of the Dead ตัวภาพยนตร์เริ่มต้นขึ้นนะครับด้วยการพาผู้ชมไปทำความรู้จักกับทุกตัวละครครับ ซึ่งตัวละครแต่ละคนนั้นก็จะมีปมและก็เส้นเรื่องเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นสกอตต์ วอร์ด อดีตทหารรับจ้างที่ไม่ลงรอยกับลูกสาวอย่างเคท วอร์ดนะครับ ไคโยตี้ผู้มีหน้าที่นำทางทุกคนเข้าสู่ลาสเวกัสก็ยอมเสี่ยงอันตรายเพื่อไถ่บาปภายในจิตใจของตัวเอง มาร์ตินที่ร่วมเดินทางไปกับทีมด้วยจุดประสงค์บางอย่าง หรือกระทั่งกุสแมนที่ยอมเสี่ยงตายต่อสู้กับฝูงซอมบี้เพื่อแลกกับยอด Subscribe บนช่อง YouTube ของตัวเอง ซึ่งแม้ว่าตัวภาพยนตร์นะครับจะให้เวลากับผู้ชมในการทำความรู้จักกับตัวละครอยู่พอสมควรครับ แต่ Army of the Dead กลับไม่ได้ใช้จุดเด่นทางความหลากหลายของเรื่องราวนี้ได้อย่างคุ้มค่าเลยครับ ตัวเรื่องมีการสร้างเงื่อนไขสำคัญอย่างการแบ่งผลประโยชน์ที่ไม่เท่ากันเอาไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องนะครับ รวมไปถึงยังมีการตั้งคำถามสำคัญขึ้นมาครับว่า หากเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆเนี่ยใครควรจะต้องเป็นคนที่เสียสละชีวิตก่อนเป็นคนแรก ซึ่งทั้งสองเงื่อนไขสำคัญนี้นะครับน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความขัดแย้ง และก็สะท้อนด้านมืดภายในจิตใจของตัวละครได้อย่างลงตัวครับ แต่ตัวภาพยนตร์ก็เลือกจะปล่อยผ่านความขัดแย้งนี้ไปอย่างน่าเสียดายครับ นอกจากนี้ตัวหนังยังเลือกที่จะเน้นน้ำหนักไปที่ปมหลังระหว่างพ่อลูกอย่างสกอตและก็เคทเป็นหลักนะครับ สอดแทรกด้วยเรื่องราวความสัมพันธ์ในอดีตของมาเรีย ที่ถูกเล่าออกมาอย่างแบนราบและก็ขาดชั้นเชิงเป็นอย่างมากนะครับ ในขณะที่แผนปล้นของทีมนั้นก็ดำเนินไปอย่างเรียบง่าย ไม่มีอะไรซับซ้อนหรือว่ายากเกินคาดเดานะครับ จึงทำให้เนื้อเรื่องของเหล่าตัวละครทุกคนเนี่ยไม่ได้สร้างผลกระทบกับเรื่องราวมากเท่าที่ควรจะเป็นครับ ในขณะเดียวกันนะครับ Army of the Dead ก็ได้สอดแทรกประเด็นที่ใหญ่กว่าเหล่าตัวละครลงไปในเรื่องด้วยเช่นเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งคำถามถึงการกระทำของรัฐบาล ที่เลือกจะแก้ปัญหาซอมบี้ด้วยระเบิดนิวเคลียร์แทนที่จะหาวิธีการรักษานะครับ หรือการจำลองภาพของเขตกักกันในเมืองลาสเวกัสให้คล้ายกับชายแดนระหว่างประเทศ ซึ่งกลายเป็นพื้นที่ทำมาหากินด้วยวิธีนอกกฎหมายของคนในเครื่องแบบ พร้อมทั้งยังสะท้อนภาพของเหล่าผู้อพยพที่ขาดโอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ และเรื่องราวของผู้มีอำนาจ ที่เลือกจะกอบโกยผลประโยชน์จากหอคอยงาช้าง จากวิกฤตในช่วงเวลาที่คับขันและเต็มไปด้วยอันตรายครับ แต่น่าเสียดายอีกเช่นกันนะครับ ที่ประเด็นเหล่านี้ถูกเล่าอย่างเจือจางและก็ไม่มีน้ำหนักเลยครับ จากที่น่าจะทำให้ภาพยนตร์มีความสดใหม่จากประเด็นที่เข้มข้นนะครับ กลายเป็นองค์ประกอบที่ถูกใส่เข้ามาเพื่อประคับประคองเรื่องราวเท่านั้นครับ แต่สิ่งที่น่ายกย่องและกล่าวชื่นชมใน Army of the Dead ก็คือ ความบันเทิงที่ตัวหนังมอบให้ครับ แม้ว่าตัวหนังจะมีความยาวถึง 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่กลับสามารถเดินเรื่องได้อย่างไม่น่าเบื่อครับ และก็ทำให้ผู้ชมเนี่ยเกาะติดกับเรื่องราวได้อยู่ตลอดนะครับ โดยเฉพาะกับการสร้างมิติใหม่ให้กับโลกของเหล่าซอมบี้นะครับ Army of the Dead นั้นทำให้ผู้ชมเรียกซอมบี้ว่าเป็นตัวละครได้จริง ๆ ครับ พวกมันมีระบบการปกครองที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ มีราชาและก็ราชินีของฝูง มีการแบ่งชนชั้นระหว่างเหล่าซอมบี้ มีการทำธุรกิจแลกเปลี่ยนเพื่อความอยู่รอด รวมไปถึงมีการสื่อสารและก็มีอารมณ์ความรู้สึกมากขึ้นอีกด้วยนะครับ ไม่ได้เป็นเพียงผีดิบที่วิ่งไล่กัดคนโดยไร้เหตุผลอีกต่อไปแล้วครับ นอกจากนี้นะครับ Army of the Dead ยังให้น้ำหนักไปที่ความเป็นภาพยนตร์แอคชั่นมากกว่าภาพยนตร์สยองขวัญอีกด้วยนะครับ ซึ่งทำให้ตัวหนังเนี่ยใช้เรท R ได้อย่างคุ้มค่า ตัวหนังนี่เต็มไปด้วยความโหดของฉากแอคชั่นแบบเห็นเลือดเห็นเนื้อนะครับ ยิงเป็นยิง กัดเป็นกัด ตายเป็นตายครับ โดยเฉพาะในช่วงราว 40 นาทีสุดท้ายของเรื่องเนี่ย ตัวหนังอัดฉากแอคชั่นมาให้ผู้ชมแบบต่อเนื่องเลยนะครับ ผสมผสานกับงานด้านภาพของภาพยนตร์ ที่เลือกจะใช้เลนส์ Canon Rangefinder ซึ่งเป็นเลนส์จากกล้องภาพนิ่งในการถ่ายทำนะครับทำให้ภาพเนี่ยมีความฟุ้งครับ และก็มี depth of field หรือว่าระยะชัดที่สวยงามแปลกตานะครับ ผสมผสานกับงานเทคนิคพิเศษที่ยอดเยี่ยม และการเลือกใช้จังหวะตัดต่อที่ดี ซึ่งทำให้มันตัดกับความโหดเลือดสาดของเรื่องได้อย่างลงตัวครับ งานนี้ต้องยกเครดิตให้กับ Zack Snyder นะครับ ที่นอกจากจะกำกับและก็เขียนบทภาพยนตร์ด้วยตัวเองแล้ว เขายังควบตำแหน่งผู้กำกับภาพของภาพยนตร์เรื่องนี้อีกด้วยครับ โดยรวมแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่อง Army of the Dead แผนปล้นซอมบี้เดือด เป็นภาพยนตร์ที่รับชมได้อย่างสนุกครับ โดยเฉพาะกับการออกแบบโลกของเหล่าซอมบี้ที่น่าสนใจ และฉากแอคชั่นที่ทำออกมาได้อย่างน่าติดตามนะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับ ตัวหนังยังมีช่องโหว่ใหญ่ๆในเรื่องของตัวละคร และก็ปมปัญหาหลายๆ อย่างที่ไม่ได้ถูกใช้อย่างเหมาะสมนะครับทำให้ Army of the Dead กลายเป็นภาพยนตร์แอคชั่นที่พอรับชมได้เพลินๆ แต่ขาดมิติและเรื่องราวที่ให้พูดถึงหลังจากภาพยนตร์จบลงครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Army of the Dead แผนปล้นซอมบี้เดือด ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ การเยียวยาความเจ็บปวดภายในครอบครัว ประเด็นดังกล่าวนะครับถูกถ่ายทอดผ่านตัวละครคู่พ่อลูกอย่างสกอตต์วอร์ดและก็เคทวอร์ดครับ โดยตัวหนังแสดงให้ผู้ชมเห็นตั้งแต่ต้นเรื่องเลยครับว่าทั้งสกอตและก็เคทเนี่ยไม่ลงรอยกันครับ เนื่องจากทั้งคู่เนี่ยเคยผ่านเหตุการณ์เลวร้ายในอดีตอย่างการสูญเสียแม่และก็ภรรยาอันเป็นที่รักจากการระบาดของเชื้อซอมบี้นะครับ จากนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เกิดช่องว่างขึ้นครับ เนื่องจากสกอตยังจมอยู่กับความทุกข์จากการสูญเสีย และก็คิดเอาเองครับว่าเคทลูกสาวของเขาคงจะเกลียดเขามากพอกับที่เขาเกลียดตัวเอง ขณะที่เคทก็รับมือกับความสูญเสียไม่ได้ครับ เธอเลือกเดินห่างออกมาครับ แล้วก็อุทิศตนให้กับงานอาสาสมัคร เพื่อช่วยเหลือผู้ลี้ภัยในเขตชายแดนลาสเวกัส เมื่อโอกาสมาถึงนะครับ สกอตจึงเลือกรับงานปล้นที่ลาสเวกัสในทันที ไม่ว่าภารกิจนี้จะอันตรายขนาดไหนก็ตามนะครับ เนื่องจากเขานะครับต้องการจะนำเงินทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยนำไปให้เคทครับ เพื่อให้เธอได้เรียนมหาวิทยาลัยที่ดี และใช้เงินที่เหลือต่อยอดกับงานอาสาสมัครที่เธอกำลังทำอยู่ ในขณะที่เคทก็มองครับว่า เงินจำนวนมากมายขนาดนั้นเนี่ยสามารถซื้อตั๋วชีวิตให้กับผู้ยากไร้ได้มากมาย และมันสามารถทำให้พวกเขาหลุดออกจากชายแดนที่เต็มไปด้วยการกดขี่ ตลอดจนเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งได้ครับ ถึงแม้ว่าแผนการและความตั้งใจของพวกเขาทั้งคู่นั้นจะดีขนาดไหนนะครับ แต่มันก็ไม่อาจบรรเทาความโกรธและก็เสียใจที่ซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์ของพวกเขาได้เลยครับ สิ่งสำคัญก็คือทั้งสกอตและก็เคทไม่ได้พูดคุยกันด้วยซ้ำครับว่า จริงๆ แล้วความรู้สึกของพวกเขาคืออะไรกันแน่ จนกระทั่งสถานการณ์พาให้ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันตามลำพังนะครับ สกอตและเคทจึงได้เปิดอกคุยกันครับ ก่อนที่ทั้งคู่จะได้รับรู้ครับว่า เวลาที่ผ่านไปด้วยการไม่พูดคุยกันของพวกเขานั้น มันน่าเสียดายขนาดไหน จากที่สกอตนั้นตั้งใจอย่างแน่วแน่นะครับว่า จะหาเงินมาให้เคทเพื่อแสดงความทุ่มเทของเขา ในการเยียวยาแผลใจของเธอนะครับ แต่สิ่งที่เคทต้องการจริง ๆ นั้นเรียบง่ายเหลือเกินครับ เธอไม่เคยโกรธในสิ่งที่สกอตจำเป็นต้องทำนะครับ แต่เธอต้องการเพียงแค่ได้อยู่ใกล้ชิดกับพ่อของเธอ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตเท่านั้น ส่วนสกอตก็เลือกจะเดินหนีปัญหาครับ จนทำให้บาดแผลของเขานั้น ฝังลึกและยังคอยหลอกหลอนเขาในฝันจนถึงทุกวันนี้ ทั้งที่วิธีแก้ที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือการหันหน้าไปหาลูกสาวเพียงคนเดียวของเขา และก็กอดเธอไว้ให้แน่นที่สุดเท่านั้น และในช่วงท้ายของภาพยนตร์เรื่อง Army of the Dead ก็ได้มอบบทสรุปที่น่าพึงพอใจให้กับผู้ชมครับว่า เงินไม่ใช่สิ่งที่สามารถเยียวยาบาดแผลภายในครอบครัวได้เลยครับ ผมเชื่อนะครับว่าปัญหาความสัมพันธ์ในครอบครัวนั้นเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเคยเจอครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่นะครับแต่เมื่อเรื่องเกิดขึ้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ทุกคนมักจะทำก็คือการหันหน้าหนีจากปัญหาและรอให้ใครสักคนเริ่มพูดก่อน เนื่องจากมนุษย์ทุกคนนะครับมักจะมองข้ามความผิดของตัวเองโดยธรรมชาติอยู่แล้วบวกกับศักดิ์ศรีที่บางครั้งเนี่ยก็เกิดขึ้นจากการแข่งขันกันภายในครอบครัวนะครับนำมาซึ่งทิฐิที่เกิดขึ้นต่อกันและกันนะครับแต่ผมจะขอทิ้งท้ายกับผู้ฟังทุกท่านเอาไว้อย่างนี้ครับว่าอย่ากลัวที่จะเป็นคนเริ่มพูดครับแต่จงกลัวว่าจะไม่มีโอกาสได้พูดมากกว่า ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่6คะแนนครับ โดยส่วนตัวผมมองว่างานด้านเนื้อเรื่องของหนังมันธรรมดาไปหน่อยครับนอกจากนี้จุดเด่นในหนังซอมบี้ที่ต้องมีทุกเรื่องอย่างการนำเสนอด้านมืดของมนุษย์หรือประเด็นมนุษย์น่ากลัวกว่าซอมบี้เรื่องนี้เนี่ยเบาบางมากๆเลยนะครับ ยังดีนะครับที่ได้การออกแบบโลกของซอมบี้ที่ดูแปลกใหม่หน่อยทำให้บทหนังเนี่ยสอบผ่านแบบฉิวเฉียดจริงๆครับ ในส่วนของงานสร้างนะผมขอให้ไว้ที่9คะแนนนะครับโดยความที่ Zack Snyder นั่งแท่นกำกับภาพด้วยตัวเองแล้วเนี่ยสบายใจได้เลยครับว่างาน visual ของแกเนี่ยมาแบบจัดเต็มแน่นอนครับ ผมชอบส่วนตัดที่ลงตัวของงานภาพที่แกออกแบบเอาไว้ครับแกใช้เลนส์ที่มีรูรับแสงกว้างมากๆนะครับทำให้ภาพเนี่ยชัดตื้นและก็มีความฟุ้งผสมอยู่ครับ พอภาพมีความฟุ้งๆฝันๆนะครับมาตัดกับความโหดของหนังเนี่ยผมว่าภาพมันเลยดูออกมาแปลกตาดีทีเดียวครับ ในส่วนของนักแสดงนั้นผมขอให้ไว้ที่7คะแนนครับผมจำได้นะครับว่า dave bautista เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ครับว่าแกอยากจะเปลี่ยนจากสายนักแสดงแอคชั่นไปแสดงบทดราม่าบ้างนะครับหนังเรื่องนี้เป็นการลองเชิงที่ดีทีเดียวครับเพราะว่าตัวหนังเนี่ยมีพื้นที่ให้เขาแสดงอารมณ์และก็ความอ่อนไหวของตัวละครอยู่พอสมควรนะครับซึ่งตัวแกก็ทำได้ดีทีเดียวครับส่วนในฉากแอคชั่นนั้นหายห่วงอยู่แล้วครับ ในส่วนของข้อคิดที่ได้นั้นผมขอให้ไว้ที่6คะแนนครับอย่างที่บอกไปเลยครับว่าประเด็นของหนังนั้นมีให้หยิบจับเยอะแยะเต็มไปหมดครับทั้งประเด็นที่เกี่ยวกับตัวละครประเด็นที่เกี่ยวกับสังคมการเมืองหรือกระทั่งการวิพากษ์ความเป็นมนุษย์อีกด้วยนะครับแต่ตัวหนังได้ไปให้น้ำหนักกับประเด็นพ่อลูกในเรื่องซึ่งผมต้องบอกตรงๆนะครับว่าประเด็นนี้มันเก่ามากแล้วครับน่าเสียดายหลายประเด็นที่หนังปูเอาไว้แต่ไม่ได้ใช้จริงๆครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับผมขอให้ไว้ที่7คะแนนครับถึงผมจะไม่ค่อยชอบเส้นเรื่องหรือว่าบทหนังเท่าไหร่นะครับแต่ต้องยอมรับตามตรงครับว่าตอนดูผมก็ไม่เบื่อนะครับเพราะว่าตัวหนังมันปูเรื่องราวเอาไว้เยอะนะครับประเด็นนี้จะไปต่อยังไงตัวละครนี้มันมาดีมาร้ายยังไงโลกของซอมบี้มันปกครองกันยังไงถึงบางประเด็นจะไม่ได้ตอบอย่างครบถ้วนหรือว่าบางประเด็นเนี่ยก็เฉลยแบบไม่ค่อย work ไปหน่อยนะครับแต่มันก็พอทำให้ผมสนุกไปกับมันได้อยู่นะครับจนกระทั่งถึงช่วงแอคชั่นสุดท้ายเนี่ยหนังมันสนุกมากจริงๆครับ จากคะแนนทั้ง5ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Army of the Dead แผนปล้นซอมบี้เดือดได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่7คะแนนครับ และนี่ก็คือ Filmment Review สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Army of the Dead แผนปล้นซอมบี้เดือดนะครับ หนังซอมบี้เรื่องล่าสุดของ Zack Snyder ดูได้แล้วบน Netflix ครับ ต้องขอฝากไว้อีกเช่นเคยครับสำหรับช่องทางการรับฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Podbean Spotify รวมไปถึง YouTube Channel นะครับ ต้องฝากผู้ฟังทุกท่านไปกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ และตอนนี้ Filmment มีกลุ่มแล้วนะครับ เป็นกลุ่ม Open Chat ทาง LINE ครับ สามารถกดค้นหาในฟังก์ชัน Open Chat และก็พิมพ์คำว่า Filmment และกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือหากใครทำไม่เป็นนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Filmment Podcast.